ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าภาวะหัวใจล้มเหลวในสุนัขหรือแมวเนี่ยนะครับเรามียาหลายกลุ่มมากที่ต้องใช้นะครับร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ยานะครับคุณหมออาจจะไม่สามารถใช้ยาทุกตัวทุกกลุ่มได้ในสุนัขทุกตัวหรือในแมวทุกตัวนะครับเราก็จะมาดูกันก่อนนะครับว่าอาการที่สุนัขแสดงออกคืออะไรนะครับยาที่ใช้โดยตรงเพื่อรักษาอาการนั้นนะครับคือยาอะไรกลุ่มอะไรเราจะได้เลือกเป็น first choice ก่อนนะครับในกลุ่มเดียวกันนั้นน่ะมีตัวเลือกให้คุณหมอเลือกอีกว่ามียาอะไรบ้างนะครับอย่างเช่น ACE inhibitor คุณหมอมีตระกูลที่ลงท้ายด้วย pril ทั้งหลาย 3-4 ตัวนะครับหมอจะเลือกใช้ตัวไหนเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในวันนั้นนะครับ เรียนเชิญคุณหมอทุกท่านนะครับก็มาเจอกันนะครับมาอัปเดตความรู้นะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับในงาน VPN Virtual Conference Season 2 นะครับวันที่ 22 มีนาคมนะครับเวลาหลังเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับแล้วพบกันครับ